ผีหัวขาดบนกระสอบข้าว เท้าความก่อนนะครับย้อนไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วบ้านผมแต่เดิมทำอาชีพสีข้าวขายเลยไม่แปลกเลยที่จะมีกระสอบข้าวที่สีแล้วรอขายหรือจำหน่ายเป็นจำนวนหนึ่ง ลักษณะบ้านเป็นสองชั้นกึ่งปูนกึ่งไม้บ้านสองชั้นส่วนมากจะทำห้องน้ำไว้ด้านล่างสามารถปิดประตูหน้าต่างได้สนิทตอนนั้นผู้เล่าอายุประมาณ 12 ถึง 13 ปีที่หลับนอนแยกห้องกับพ่อแม่ส่วนตัวผมเองนอนอีกห้องเสมือนเป็นหนุ่มน้อย และวันนี้เองหนุ่มน้อยเกิดปวดฉี่ขึ้นมาประมาณ 3-4 ทุ่มดีที่ยังไม่ดึกมาก แต่สำหรับบ้านนอก 20 ปีที่แล้วนั้นเงียบสนิทครับผมก็เปิดไฟชั้นบนเดินลงมาชั้นล่างที่เก็บข้าวสารเดินมาเปิดไฟห้องน้ำและก็เข้าห้องน้ำตามประสาวัยรุ่นปกติแต่พอเสร็จธุระกำลังจะมาปิดไฟที่ชั้นล่าง ผมหันหน้าไปทางบันไดหลังบันไดเป็นกระสอบข้าวสารที่ตั้งไว้ผมมองไปเหมือนอะไรขาวๆอยู่บนกระสอบข้าวสาร ขณะพูดอยู่ยังขนลุกครับผมยังไม่ปิดไฟเลยเดินไปดูว่ามันคืออะไรระยะประมาณ 6-7 เมตรพอเดินเข้าไปสักประมาณ 3 เมตรผมยืนแถวแถว บันไดเห็นแน่ชัดเต็มสองตาครับหัวคนครับยิ้ม ให้ด้วยภาพมันชัดเจนมากครับเป็นใบหน้าคนขาวซีดผมยาวมียิ้มให้นิดๆและผมมองเห็นเช่นนั้นจะรออะไรครับบันได 11 ขั้นผมใช้แค่ 3 ก้าวครับเข้าห้องล็อกประตูทันที ซึ่งต่อมาจากที่ผมเข้าห้องพ่อกับแม่ยังไม่นอนครับเขาได้ยินเสียงผมขึ้นบ้านเสียงดังเลยตะโกนถามว่าเป็นอะไรทำไมไม่ปิดไฟผมเลยบอกแกไปแบบสั่นๆอาการพร่ำคุมหัวว่าเห็นผีอยู่บนกระสอบข้าวสารแล้วแกก็เงียบไปสักพักแม่ก็เลยให้พ่อไปปิดไฟที่ผมเปิดไว้ทุกคนลองทายมาครับว่าไฟบ้านผมได้ปิดไหมคืนนั้นสว่างคาตาครับ ไม่มีใครกล้ามาปิดครับแต่พอตอนเช้าลงมาดูที่เกิดเหตุ ไม่มีอะไรครับถุงข้าวสารปกติ ส่วนตัวผมเองพอเกิดเหตุนี้ก็ไม่ค่อยกล้าลงมีชั้นล่างตอนกลางคืนอีกเลยครับมันเกิดอาการเสียวๆคิดไปต่างๆนานา เป็นอย่างไรบ้างครับพอฟังเรื่องแรกและเหตุการณ์จริงคอมเมนต์ ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เอาไว้ EP ถัดไปจะมาเล่าเรื่องมะพร้าวหล่นตอนกลางคืนทั้งที่ไม่มีต้นมะพร้าวขนลุกมากกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับขอบคุณครับ